ขอเจริญสุขสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพระพุทธศาสนาเพื่อสันติภาพโลก รายการดีมีสาระที่นำมาองค์ความรู้ในทางพระพุทธศาสนา มาสัมภาษณ์มาพูดคุยกับแขกรับเชิญของเรา รายการนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณ พระเดชพระคุณ พระพรหมวชิรญาณ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดยานนาวา เขตสาทรกรุงเทพ ที่ได้ประทานโอกาสให้กับเราทั้งสามมาจัดรายการดีๆอย่างนี้ เผยแผ่ไปยังสาธารณชนอยู่เป็นประจำ และในวันนี้ก็เช่นเดียวกัน วันนี้รายการของเราได้รับเกียรติเป็นอย่างสูง จากสามเณรธรรมาสน์ทอง ซึ่งได้เข้าร่วมโครงการอบรมวิชาเทศนาธรรมสามเณรธรรมาสน์ทอง ของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ผ่านรอบแรกประมาณ 100 รูป เหลือ 20 รูปที่จะเดินทางไปยังประเทศอินเดียและเนปาล ตอนนี้2รูปมานั่งอยู่กับเราแล้ว พบกับสามเณรกิตติพันธ์ทฤษฎีจากวัดไส้ทอง
ครับกราบถวายความเคารพครับ
สาธุ รูปที่2พบกับสามเณรสุรทินโยสะอาดจากวัดศรีเอี่ยม
ขอถวายความเคารพครับอาจารย์
สาธุญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย ไม่ธรรมดาทีเดียว สามเณรเป็นร้อยๆรูป มาแสดงธรรมกัน คัด จากประมาณ100รูป เหลือ 20 รูป ต้องไม่ธรรมดาแน่นอน เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ พูดคุยเรื่องราวส่วนตัวกันก่อนสักนิดหนึ่ง อยากจะถามสามเณรกิติพันธ์ทฤษฎีว่า บวชตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ตอนแรกเลยนะครับก็บวชตั้งแต่อายุ13ปีครับ
อายุ 13 ปี เรียนจบชั้นประถม
ครับชั้นประถมปีที่6แล้วก็บวชครับ
นะก็ บวชเลยนะ คิดอย่างไรจึงตัดสินใจบวช
เอาตั้งแต่ทีแรกเลยนะครับก็
นะสาธุ
ตอนนั้นก็ประมาณป.5 นะครับ
เป็นป .5
ป .5 ก็เข้ามาในโครงการบวชสามเณรพระฤดูร้อนก็มีโอกาสได้สนทนาธรรมกับพระอาจารย์ครับ
อ๋อ พระอาจารย์อะไรบอกชื่อได้ไหม
หลายรูปมากเลยครับ
หลายรูปไม่เป็นไร สาธุ
<laughs> ก็จะยกตัวอย่างพระอาจารย์รูปหนึ่งครับท่านเรียนประโยคปท9ท่านก็จะเล่าประวัติของท่านตั้งแต่เป็นเณร
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ว่าเรียนบาลีเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราก็เลยประทับใจก็อยากจะเป็นอย่างเขาบ้าง
ประทับใจ คือ เห็นรุ่นพี่ครับท่องบาลีก็เลยแบบอยากเรียนบาลี
อือฮึ
พอจบป.6 ก็มีโรงเรียนมัธยมอยู่แล้วครับเพราะเป็นคนกรุงเทพ
สาธุ
แต่ว่าตอนนั้นอยากบวชมากกว่าก็เลยตัดสินใจบวชครับ
โอ้โหเขาเรียกว่าพลิกจิตชีวิตเปลี่ยนกันเลยนะ
ครับ
หลังจากที่ได้พูดคุยสนทนากับพระที่ท่านเรียนประเรียนธรรม9ประโยคอยู่เห็นท่านแปลบาลีท่านอ่านศัพท์บาลีก็คิดว่าเป็นสิ่งที่เราสนใจ
ครับ
ก็เลยเปลี่ยนเลยแทนที่จะไปเรียนต่อระดับมัธยมก็เปลี่ยนมา ศึกษาเราเรียนในทางพระพุทธศาสนานี่คือสามเณรกิตติพันธ์ทฤษฎีจากวัดสร้อยทองเดี๋ยวหันมาทางสามเณรสุรทินโยสะอาดบ้าง มาไกลซะด้วยมาจากวัดศรีเอี่ยมนะปีนี้สอบประโยคปท9ซะด้วยนะ ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวบวชตั้งแต่อายุเท่าไหร่
บวชตั้งแต่อายุ 12 ปีเลยครับอาจารย์ตั้งแต่จบป.6
อ๋อ
นะครับ
ก็บวชเลย
ใช่ครับ
นะโอ้ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
20 เต็มครับ 20ปีเต็มครับ
20 เต็มนะ อ้าวยังมีสิทธิ์ที่จะเป็นสามเณรนาคหลวง
สาธุครับ
นะสาธุนะให้กำลังใจกันนะสอบประโยคปท9ซะด้วยว่าปีหน้าน่าจะผ่านนะ
อ๋อสาธุครับ
รายการพระพุทธศาสนาเพื่อสันติภาพโลกขอให้กำลังใจก็แล้วกันคิดอย่างไรจึงตัดสินใจบวช
ครับก็ตามความคิดของเด็กอายุ 12 ปีนะครับ เด็กบ้านนอกก็ไม่ได้มีความคิดอะไรมากมาย ก็ญาติผู้พี่ผู้น้องกัน ท่านบอกว่าพระอาจารย์มาจากวัดจองคำลำปางมหาเณรไปเรียนบาลีเนาะ
อืม
ก็เห็นว่าโครงการนี้น่าสนใจดีครับ ก็เลยอยากจะไป เพราะเพื่อนไปก็ลองไปดูคิดว่าคงจะบวชอยู่ได้ไม่นาน เพราะในส่วนของตัวผมเอง
อ่า
ไม่เคยบวชทั้งภาคฤดูร้อนก็ไม่เคยหน้า
อ๋อเป็นครั้งแรกเลย the first time
ใช่ครับผม บวชหน้าไฟก็ไม่เคยบวชใช่ครับบวชครั้งนี้ครั้งแรกแล้วก็ยาวเลยครับ 9 ปีปีนี้ครับผม
อืม ไม่เคยโอ้โห ยาวเลย โอ้โห สาธุหาได้ยากมากเลยทีเดียวนะญาติโยมสาธุดังๆพร้อมกันสาธุเดี๋ยวคำถามหันมาที่สำเนียงกิติพันธ์บ้าง ได้มีโอกาสเข้าร่วมโครงการเทศนาธรรม ของสามเณรธรรมาสน์ทอง คิดอย่างไรจึงตัดสินใจเข้าร่วมโครงการมีใครแนะนำอย่างไร
อ๋อครับที่แรกเลยนะครับก็ผมอยู่วัดสร้อยทองใช่ไหมครับ
อ่า
พระอาจารย์ใหญ่จากวัดสร้อยทอง
อ๋อ
โทรไปหาผม
อ่า
ตอนนั้นก็อยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับ
อ่าฮะ
พระอาจารย์ท่านบอกว่าจะมาโครงการสามเณรธรรมาสน์ทองไหม
อ่า
ผมก็ยังไม่รู้เลยครับโครงการอะไร
อ่า
ท่านก็อธิบายว่าดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ครับ
อ่าอ่า
ก็ตัดสินใจตอนนั้นเลยว่าจะมาครับ
อ๋อ
ครับ
มาเรียกมาตายเอาดาบหน้า
ครับ
<laughs> นะสาธุก็สมใจของอาจารย์จริงๆได้ผ่านเข้ารอบ
ครับ
20 คนสุดท้ายจะได้เดินทางไปประเทศอินเดียเนปาลในช่วงออกพรรษานี้นะสามเณรสุรทินโยสะอาดมีใครแนะนำอย่างไรจึงได้เข้าร่วมโครงการนี้
ครับผมติดตามโครงการสามเณรธรรมาสน์ทองมาตั้งแต่รุ่นแรกครับ
อ๋อรุ่นแรก
ใช่
อ๋อ
ตอนนั้นผมเรียนประโยค7อยู่ไม่มีโอกาสไม่รู้ว่าเขาต้องสมัครยังไงผ่านทางไหนไม่รู้ข้อมูลเลยครับ
อ่า อ่าฮะ
จนมาปีนี้เรียนไปตกประโยค9 1ปีครับ
อ่าอ่า
ก็รุ่นพี่ท่านสามเณรธงชัยอดีตสามเณรธงชัยครับตอนนี้เป็นพระมหาแล้ว
อ๋อ ใช่
อันดับหนึ่งสามเณรธรรมาสน์ทองปีแรกท่าน
อุตรดิตถ์
ใช่ครับผมวัดคลองโพท่านก็แนะนำว่าเออเนี่ยลองไปดูสิแล้วท่านก็ให้ข้อมูลมาต้องติดต่ออะไรยังไงต้องไปคุยยังไงข้อมูลมีอะไรบ้างท่านก็ให้ข้อมูลมา
อ่า อืม อ๋อ อ่า
แล้วพอเห็นก็น่าสนใจดีก็เลยกลับไปกราบเรียนสมภารเจ้าวัดท่านก็บอกว่าอ่ะเอาสิลองไปดูโครงการนี้ก็สนใจมาตั้งแต่แรกแล้วครับแต่พลาดมา2ปี
อ่า โอ้แจ๋วเลย อ่า เข้าทางเลย
ใช่จนได้มาปีที่3ก็มาปีนี้ก็ถือว่า
นะ
ดีพอสมควรครับเป็นประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่พอสมควรครับอาจารย์
นะ นะสาธุต้องขอเจริญพรญาติโยมท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านว่าสามเณรสุรทินโยสะอาดท่านนี้ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวกำลังเรียนระดับประโยคปท9นะท่านเป็นประเรียนธรรม8ประโยคตอนนี้เพราะฉะนั้นเวลาที่ท่านแสดงธรรมเนี่ยก็จะมีสาระที่น่าสนใจเพราะว่าแตกฉานในเรื่องของภาษาบาลีเวลาที่ท่านเล่านิทานธรรมบทประกอบการแสดงธรรมก็จะเล่าได้อย่างน่าสนใจมากทีเดียวนี่คืออานิสงส์ของการเรียนภาษาบาลีนะสาธุเดี๋ยวหันมาที่สามเณรกิตติพันธ์บ้าง เข้ารอบ 20 คนสุดท้ายแล้ว ตอนนี้กำลังจะได้มีโอกาสเดินทางไปยังประเทศอินเดียเนปาลซึ่งทราบว่ายังไม่เคยเดินทางไปมาก่อนเลย
ใช่ครับ
เป็นครั้งแรกในชีวิตรู้สึกอย่างไรบ้างเปิดใจให้ญาติโยมทางบ้านมองกล้องนิดหนึ่งก็ได้
ก็ รู้สึกดีใจครับ
อ่าฮะ
ไม่รู้จะพูดยังไงครับก็ประทับใจโครงการด้วยครับ
อือฮึ
ประทับใจพระอาจารย์ทุกรูปครับที่
นะฮะ
ให้คำแนะนำครับ
อืม
ที่ผ่านมาได้ก็มีพระอาจารย์ช่วย
อือฮึ
บอกตรงนั้นเติมตรงนี้ให้ครับก็
อือฮึ
จนสุดท้ายก็ได้เข้ามาก็ดีใจครับ
นะ โยมพ่อโยมแม่ ญาติทางบ้านนะ รู้สึกอย่างไรกับที่สามเณรได้ผ่านเข้ารอบ 20 คนสุดท้ายบ้าง
ดีใจมากครับก็โทรไปครั้งแรกก็บอกว่าโอ้ภูมิใจดีใจครับ
ภูมิใจดีใจ
ครับ
นะที่เห็น ลูกหลานมาบวชแล้วได้สร้างผลงานสิ่งที่ดีงามให้เกิดขึ้นในสังคม ชาวพุทธของเราสามเณร สุรทินโยสะอาดโยมพ่อโยมแม่เป็นอย่างไรบ้างทราบข่าวที่เข้ารอบ 20 คนสุดท้าย
ก็โทรไปบอกครั้งแรกท่านก็ดีใจมากครับก็ท่านก็หวังว่าน่าจะได้เข้าและสุดท้ายก็ได้เข้าจริงๆท่านก็ดีใจมากในส่วนของตัวผมเองก็ดีใจสุดๆเหมือนกันครับ
อ่าฮะ ดีใจสุดๆนะ
ไม่คิดว่าจะได้มาถึงขนาดนี้ครับ
นะเคยไปอินเดียมาก่อนไหม
ยังไม่เคยเลยครับอาจารย์
จะได้ไป ในระยะเวลาอันใกล้นี้
สาธุครับ
นะตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากเลยครับ
<laughs> สาธุสาธุเราจะมาลุ้นกันนะญาติโยมว่าสามเณรทั้ง 20 รูปเมื่อไปอินเดียแล้วเนี่ยเราจะมาดูวิดีทัศน์กันเพราะว่าจะมีรายการทีวีตามติดไปด้วยมีแมกกาซีนตามไปด้วยนิตยสารตามไปด้วยเพราะฉะนั้น จะได้รับชมทั้งภาพนิ่งและก็ภาพเคลื่อนไหวเมื่อสามเณรทั้ง 20 รูปกลับมาสู่เมืองไทยแล้วนะถือว่าเป็นมิติใหม่ของวงการสามเณรเลยก็ว่าได้เป็นการเปิดโอกาสให้สามเณรเราได้ สร้างสรรค์ผลงานที่ให้ญาติโยมนั้นได้ประทับใจและได้ตระหนักว่าสามเณรก็มีคุณค่าต่อสังคมสามเณรสามารถทำในสิ่งที่หลายท่านอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนนั่นก็คือการแสดงธรรมนะการเผยแผ่พระพุทธศาสนาแล้วก็จะเป็น New Generation ให้กับ พระสงฆ์ในอนาคตรุ่นต่อๆไปนะสาธุเดี๋ยวมาที่สามเณร สุรทินอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เป็นประเรียนธรรม8ประโยคกำลังเรียนประโยคปท9การเรียนภาษาบาลีเนี่ยช่วย support ช่วยทำให้เรานั้น ได้ประโยชน์ในการนำมาประยุกต์ใช้กับการแสดงธรรมการเทศอย่างไรบ้างการศึกษาบาลี
ครับก็ในส่วนของการศึกษาบาลีนะครับก็ช่วยในการแสดงธรรมเป็นอย่างมากเลยครับอาจารย์
อย่างมากเลยนะย้ำ
อุปมาครับอุปมาก็เหมือนอย่างพ่อครัวเรียนกับวิธีการปรุงอาหารมาการเรียนบาลีก็เช่นกันครับย่อมรู้ว่าพระธรรมเทศนาบทใดเหมาะแก่สถานการณ์ใดและเหมาะแก่คนฟังเช่นไรจึงเป็นเหตุให้ฟังแล้วติดอกติดใจติดหูกับผู้ฟังครับอาจารย์
แจ่มแจ้งจูงใจแกล้วกล้าร่าเริง
สาธุครับ
เหมือนพ่อครัวที่รู้จักว่าแกงแบบนี้ต้มแบบนี้ต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง
สาธุครับ
โอ้โหเพราะฉะนั้นสามเณรที่ชมรายการของเราอยู่อยากจะเป็นนักเทศน์ที่มีความสามารถโดดเด่นอย่าลืมตั้งใจเรียนภาษาบาลีเรียนนักธรรมด้วยจะเป็นอุปกรณ์ช่วยส่งเสริมดูอย่างนะพี่เณรสุรทินโยสะอาดเป็นตัวอย่างเรียกพี่เณรได้เลยเนาะนะสาธุสามเณรกิติพันธ์ล่ะภาษาบาลีช่วยได้อย่างไรบ้าง
สาธุครับ
อ๋อช่วยได้มากเลยครับก็อย่างสมัยก่อนใช่ไหมครับคำสอนของพระพุทธเจ้าก็จะออกมาจากภาษาบาลีครับ
นะ นะ อ่า
เพราะว่าพอใครเรียนบาลีแล้วก็จะแตกฉานหัวข้อธรรมแยกแยะไปได้
อ่า อ่า
ขนาด คำวิเคราะห์ของคำว่าบาลีเองนะครับ
อ่า
ท่านก็ยังบอกว่าพุทธวจนังปาเลติติบาลีครับ
อ่าอ่า
บอกว่าภาษาใดรักษาพระพุทธพจน์ภาษานั้นก็คือภาษาบาลีครับนั่นแสดงว่า
อ่า
ภาษาบาลีนี่ช่วยในการแสดงธรรมมากๆครับ
นะ ทำให้เราได้ องค์ความรู้ในทางธรรมจากการแปลบาลี
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะเมื่อเรามาเทศเนี่ยเราก็จะไม่ขัดข้องเกี่ยวกับเรื่องข้อมูลเหล่านี้นะตีคบ ธรรมะได้อย่าง แตกฉาน
ครับ
นะมีประโยชน์ต่อญาติโยมท่านผู้ฟังเป็นอย่างมากนะกลับมาที่สามเณรสุรทินอีกครั้งหนึ่ง นะ การที่เราได้ เข้าร่วมโครงการนะสามเณรธรรมาสน์ทองเนี่ย เราประทับใจ จุดไหนบ้าง นะตั้งแต่ย่างก้าวเข้ามาสู่บ้านสามเณรธรรมาสน์ทองพบกับครูบาอาจารย์ระดับปรมาจารย์จากทั่วประเทศก็ว่าได้นะระดับนักเทศอันดับหนึ่งของเมืองไทยก็มาเป็นวิทยากรให้เราจริงไหมการดูแลของสำนักงานทรัพย์สินสมมหากษัตริย์ก็ดีนะการให้การดูแลของวัดมหาธาตุทัพพระจันทร์ก็ดีประทับใจส่วนไหนช่วยเปิดใจให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับฟังสักนิดหนึ่ง
ในส่วนนี้ต้องบอกเลยว่าประทับใจตั้งแต่วันแรกที่เข้าไปเลยครับอาจารย์
นะ
พอเข้าไปเซ็นชื่อลงทะเบียนเสร็จปุ๊บพี่ๆทีมงานก็พาไปดูที่พักอธิบายด้วยว่าต้องทำตัวอะไรยังไง
อ่า อืม
พอตกตอนเย็นมาพระอาจารย์ก็อธิบายกฎระเบียบว่าเราต้องอยู่ด้วยกันคนเป็นร้อยต้องทำอะไรบ้าง
อืม
พอหลังจากนั้นมาวันต่อมาก็ได้รับคัดเลือกให้เป็นประธานสามเณรรุ่นที่ 3
โอ้ไม่ธรรมดานี่ประธานนะประธานอยู่กับเราแล้วสาธุ
ครับผม ครับนับว่าเป็น เกียรติคุณนับว่าเป็นโอกาสอันดีงามในก้าวแรกเลยครับพระอาจารย์ก็รู้สึกประทับใจภูมิใจในตำแหน่งนี้เป็นอย่างมากแล้วก็
นะ
ตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงวันสุดท้ายไม่มีวันไหนที่ไม่ประทับใจในโครงการสามเณรธรรมาสน์ทองนะครับ
โอ้โหชื่นใจ
ใช่ครับเราได้อยู่ได้กินร่วมกันได้อยู่ได้ฉันร่วมกันนะครับก็
ได้มิตรได้เพื่อนได้สหาย
รู้จักทั้งเพื่อนทั้งพี่ทั้งน้องทั้งพระอาจารย์แล้วก็ท่านเจ้าคุณพระวิทยากรหลายๆรูปซึ่งเราไม่เคยคิดว่าเราจะได้ใกล้ชิดขนาดนี้มาก่อนก็ได้ใกล้ชิดครับจึงเป็นเหตุให้ออกประทับใจจะไม่มีวันลืมธรรมาสน์ทองเลยครับอาจารย์
สาธุ ให้บอกสักนิดหนึ่งได้ไหมว่าเราประทับใจเทคนิคอะไรบ้างที่เราคิดว่าโอ้ไม่เคยรู้มาก่อนเลยเลือกมาสักอย่างหนึ่งหลังจากการเข้ารับการอบรมครั้งที่แล้ว มีครูบาอาจารย์ท่านไหนได้ให้เทคนิคที่เราประทับใจมากเช่นการขึ้นธรรมาสน์การวางมือวางเท้าการจับคัมภีร์การตั้งนะโมประทับใจตรงไหนบ้าง
ประทับใจสูงสุดสองรูปเลยก็คือท่านเจ้าคุณพระราชธรรมวาทีกับท่านเจ้าคุณพระราชปฏิภาณมุนีครับ
มาเป็นคู่เลยมาเป็นแพ็คเลย
ใช่ครับทั้งสองรูปสอนทั้งกิริยามารยาทอากัปกิริยาอันสมควรการใช้เสียงอะไรยังไงครับก็ประมาณ
ใช่ อักขระชัดเป๊ะเป็นเรื่องเป๊ะเวอร์
ครับผมอาจารย์ ครับผม <laughs>
<laughs> โอ้โหสุดยอดเลย
แล้วก็อีกในส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของพระอาจารย์ครับการใช้รอเรือผมก็ยังจำมาได้จนถึงทุกวันนี้ครับท่านเจ้าคุณพระวิสุทธิวราภรณ์รูปนี้นะครับ
พยายามระมัดระวังความจริงไม่เป๊ะเวอร์หรอกบางทีก็หลุดเหมือนกันแต่ว่าเราจัดรายการก็พยายามปรับปรุงนะพัฒนาตัวเองสำเนียงกิติพันธ์
ครับ
นะเข้าโครงการมาจนถึงขั้นนี้แล้วเนี่ยประทับใจอะไรบ้าง นะทุกเรื่องลองเปิดใจมาสัก
ทุกก็ประทับใจทุกๆเรื่องเลยครับเหมือน สามเณรสุรทินได้พูดนะครับตั้งแต่วันแรกที่ก้าวเข้าไปโครงการสามเณรธรรมทองครับ
อ่าฮะ อืม
พระอาจารย์ทุกรูปดูแลดีมากครับ
นะ
ทุกๆรูปเลยแล้วก็ประทับใจ สองรูปเหมือนกันครับพระราชปฏิภาณมุนีกับ
อ๋อ พระราช
พระราชธรรมวาทีครับ
นะ
แล้วก็อีกรูปหนึ่งก็คืออักขระชัดมากครับก็คือพระโสพลธรรมวาทีครับ
นะฮะ นะไม่ธรรมดาเลยทีเดียว
ขาดไม่ได้ครับต้องชัดตลอดอย่างเงี้ยครับ
นะ <laughs> อยู่วัดยานนาวาซะด้วย
ใช่ครับอยู่วัดยานนาวาด้วยครับ
นะ อยากให้พูดถึงท่านพระครูวินัยทรสุริยาสุริโยสักนิดหนึ่งว่า
โอ้รูป
ท่านมีบทบาทกับสมเด็จธรรมาสน์ทองอย่างไรบ้างวันนี้
รูป
นะท่านอาจจะชมรายการของเราอยู่สาธุ
ครับรูปนี้นี่
ทีละรูปก็ได้
ก็ขาดไม่ได้ครับ
นะ
ตอนนี้ก็สุดยอดครับทำให้เรียกความสนุกสนานเฮฮาตลอดครับก็จะ
ท่านมีจิตวิทยาดี
ครับสาธุหนึ่งครั้งทุกครั้งแล้วก็สาธุหนึ่งครั้ง
<laughs>
ครับอย่างนี้ตลอดก็ ดูแลเนียนดีครับตลอดเลยครับ
มีอะไรจะขอบคุณท่านไหมมองกล้องนิดหนึ่ง
ก็ขอขอบคุณพระอาจารย์สุริยาเป็นอย่างมากนะครับที่คอย ดูแล ตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเข้านอนเลยครับ
<laughs> นะเป็นเหมือนพ่อและแม่ในคราวเดียวกัน
ครับ
นะสาธุสามเณรสุรทินโยสะอาดนะมีอะไรจะขอบคุณคณะครูบาอาจารย์หรือว่าสำนักงานทรัพย์สินบ้างไหม
ครับก็ขอกราบขอบพระคุณท่านพระอาจารย์พระวิทยากรทุกรูปนะครับที่ถวายความรู้แล้วก็ขอขอบคุณสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะครับที่ถวายโอกาสมาในครั้งนี้
นะ
ก็ถ้าหากไม่มีทั้งสองอย่างคือทั้งพระวิทยากรและสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์แล้วนั้น ผมก็คงไม่มีนามสกุลธรรมาทองมาใช้จนถึงทุกวันนี้ครับผมพระอาจารย์
สาธุเวลายังพอมีอยู่สำเนียงกิติพันธ์คิดว่าประสบการณ์ที่เราได้จากการเข้าร่วมโครงการนี้เนี่ยเราจะนำไปทำประโยชน์ให้กับสังคมอย่างไรบ้างแผนงานในอนาคตของเราเมื่อเราเสร็จจากโครงการนี้ไปแล้ว อันนี้คำถามพิเศษนะไม่ได้เตรียมเอาไว้นะ
ครับ ครับ ก็
จะทำอะไรบ้างอยากเป็นครูสอน
อนาค ตนี่ก็ยังไม่แน่นะครับแต่ก็วิชาที่ได้ไปเข้าอบรมธรรมะทองก็คิดว่าอนาคตก็อาจจะมีโอกาสได้ใช้ครับเพราะว่า
อ่า อ่า นะ
มีมากครับทั้งหลักการเทศน์
อืม
ทุกๆอย่างกิริยามารยาทอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
ก็เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันเรื่อยๆครับก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆครับ
นะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะต้อง นะพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวเพราะการเทศนั้นเราต้องทำประจำอยู่แล้วต้องสอนญาติโยม
ครับ
นะก็จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสามเณร สุรทินโยสะอาดนะมีแผนงานอะไรไว้บ้างในใจหลังจากเสร็จโครงการนี้แล้ว
ครับตั้งแต่เข้าโครงการธรรมาทองตั้งแต่ท่านให้เขียนข้อมูลว่า
อ่า
สาเหตุที่อยากจะเข้าโครงการธรรมาทองเพราะอะไรผมก็ยังจำมาถึงทุกวันนี้ไม่เคยลืมเลยคือต้องการจะฝึกตัวเองให้เป็นผู้เชี่ยวชาญในการเทศนาและเผยแผ่พุทธธรรมครับ
อ่า โอ้โหไม่ธรรมดา
ครับผม
นะจะเป็นมือโปรในอนาคต
อ๋อคงไม่ถึงขนาดนั้นครับพระอาจารย์
นะเป็นประเรียนธรรม 9ประโยคด้วยเป็นสามเณรธรรมาสทองด้วยเป็นนักเทศมือโปรด้วย
สาธุครับ สาธุครับ อ๋อสาธุครับ
โอ้โหรับรองญาติโยมนะต่อไปจะมีนักเทศรุ่นใหม่นะอาตมาอาจจะตกงานก็ได้ในอนาคตนะ <laughs> รุ่นใหม่กำลังขึ้นมามากมายเลยจากโครงการ เทศนาธรรมของสามเณรธรรมาสทองของเราเดี๋ยวให้สามเณรกิติพันธ์ปิดท้ายสักนิดหนึ่งให้ช่วยประชาสัมพันธ์โครงการสามเณรธรรมาสทองให้กับสามเณรรุ่นน้องๆว่าใครที่สนใจเนี่ยจะต้องมาปฏิบัติตนต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างเข้าโครงการของเรา มองกล้อง
ก็โครงการสามเณรธรรมะทองนะครับก็ขอเชิญชวน รุ่นน้องนะครับที่ใครมีความสนใจก็ให้มาเข้าร่วมครับ ได้หมดนะครับว่า จะมา แบบไหนก็ได้ครับก็มาก็พูดไม่ถูกนะครับ <laughs> ก็
<laughs> นะให้ตั้งใจมา
คอยตั้งใจมาอย่างเดียวก็เหมือนผมนะครับก็ไม่รู้ว่าคืออะไรพอมาถึงก็ประทับใจครับมาได้ครับ
นะครูบาอาจารย์แนะนำก็พยายามตักตวงความรู้เอาไว้แล้วปฏิบัติให้ได้นะเราก็จะประสบความสำเร็จนะสามเณรสุรทินสักนิดหนึ่งนะช่วยประชาสัมพันธ์สักนิดหนึ่งน้องๆสามเณรที่สนใจโครงการของเรา
ครับก็ขอฝากถึงน้องๆสามเณรเพื่อนๆสามเณรทุกรูปนะครับถ้าหากอยากจะมาโครงการสามเณรธรรมาทองแล้วนั้นก็ต้องเป็นนักธรรมเอกขึ้นไป
อืม
แล้วก็หรือไม่งั้นก็เป็นปริญญา3ขึ้นไปแต่อายุไม่เกิน20ปีบริบูรณ์ครับ
อืม อืม
มาเราได้หลายอย่างเลยครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆครับเราก็จะได้ทั้ง รู้จักทั้งพระวิทยากรครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ ผู้หลักผู้ใหญ่ในโครงการสำนักงานทรัพย์สินเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ได้จากโครงการครับซึ่งบอกเลยว่าโครงการนี้มีประโยชน์ต่อตัวสามเณรเองเป็นอย่างยิ่งครับผม
สาธุเอาละวันนี้นะเวลาในเบรกแรกของเราก็ใกล้จะหมดลงแล้ว ต้องขอขอบคุณสามเณรกิตติพันธ์ทฤษฎีจากวัดสร้อยทองเป็นอย่างยิ่งที่ให้เกียรติมานำพูดคุยในรายการของเราสาธุแล้วก็ต้องขอขอบคุณสามเณรสุรทินโยสะอาดจากวัดศรีเอี่ยมนะวันนี้มาพูดคุยกับเราได้องค์ความรู้มากมายทีเดียวหวังว่าโอกาสหน้าคงได้มาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะสาธ
ขอุถวายความเคารพครับ
นะเอาละเดี๋ยวท่านผู้ชมทางบ้านไปพบกับสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาพบกับรายการพระพุทธศาสนาเพื่อสันติภาพโลกในช่วงที่2กับสามเณรอีก2รูปกันในช็อตต่อไปขอเจริญพร